ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเครือข่ายร่วมกันปลูกป่าชายเลนเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ชุมชนเข้มแข็งสมุทรสงครามเมืองแห่งความสุข นายชรัตน์ บุญศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเปิดงานในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมการปลูกป่าชายเลนที่บริเวณพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลน หมู่ 10 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ซึ่งความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลกในประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ ที่จะร่วมกันประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีหน่วยงานองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้นำกล่าวคำปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านและไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยยึดหลักชุมชนเข้มแข็ง สมุทรสงครามเมืองแห่งความสุข พร้อมกล่าวว่ากิจกรรมการปลูกวันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษ เป็นการปลูกป่าชายเลนต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน โดยนำผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ อปท.และเครือข่ายร่วมกันปลูกป่าชายเลนไม้กงกลางใบใหญ่จำนวนกว่า 100 คน ร่วมกันปลูกป่าจำนวน 700 ต้น เพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนอีกกว่า 1 ไร่ จึงขอเชิญชวนหน่วยงานและองค์กรภาคเอกชนที่สนใจนะคะการปลูกป่าชายเลน มาปลูกได้ที่จังหวัดสมุทรสงคราม มีมาตรการควบคุมการป้องกันไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัดค่ะ